สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเชื่อมต่อสองฝั่งให้ติดกันนะคะ ให้เป็นรอบตัวเสื้อ เราถักมาแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาดอกนี้มาเชื่อมสองฝั่งติดกันนะคะ เสื้อตัวนี้อยู่ที่สิบสองดอกนะคะ ดอกนี้เป็นดอกที่สิบสองค่ะ เราขึ้นมาแล้วหนึ่งมุมนะคะ มุมที่สองเราก็จะขึ้นมา หนึ่ง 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 หนึ่งฝั่ง แล้วก็มาเชื่อมต่อกับอีกกลีบนี้นะคะ ขึ้นโซ่สองแล้วก็มาเชื่อมกับตรงนี้แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็มาลงในช่องเดียวกันอีกสี่หลักแล้วโซ่สองค่ะ มาเชื่อมกับฝั่งนั้นนะคะ เชื่อมกับโซ่ห้าฝั่งนั้น และโซ่สองข้ามกลับมาลงช่องโซ่ตรงนี้แล้วโซ่สองข้ามกลับไป โซ่สองมาทำมุมตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มปักลงสี่หลักโซ่สองค่ะ แล้วก็ไปลงกับเชื่อมกับมุมตรงข้าม โซ่สองข้ามกลับมา ทำสี่หลักในช่องเดียวกัน เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ห้านะคะ โซ่ห้ามาลงช่องโซ่ห้าแล้วโซ่ห้าอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เราจะทำมุมนะคะ มุมตรงนี้เราจะไม่ต่อเราจะปล่อยไว้ ขึ้นสี่หลัก โซ่ห้าค่ะ แล้วก็สี่หลักในช่องเดียวกัน ต่อด้วยโซ่ห้า โซ่ห้า X ในช่องโซ่ห้าตรงนี้แล้วก็โซ่ห้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมุมตรงนี้สี่หลัก ทีนี้เราจะไปต่อกับอีกดอกของฝั่งนั้นนะคะ สี่หลักค่ะ แล้วก็โซ่สอง เราก็จะจับของฝั่งนั้นมาเชื่อมนะคะ พยายามอย่าให้บิดนะคะ ดูให้มันไปในทางด้านเดียวกัน แล้วก็เอามาเชื่อมติดกันค่ะ เชื่อมกับมุม มุมสุดท้ายตรงนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ สี่หลักเหมือนเดิม โซ่สอง ก็มาเอ็กลงโซ่ห้าตรงนี้ แล้วก็โซ่สอง มาเอ็กโซ่ห้าฝั่งนี้ โซ่สองข้ามกลับมาทำมุม สี่หลัก แล้วก็โซ่สองข้ามกลับมา ทำมุมทำสี่หลักเหมือนเดิมนะคะ ในช่องเดียวกัน คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆต่อแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันจะพาต่อขึ้น ขึ้น ไปหาคอนะคะ ต่อขึ้นแขนขึ้นหาคอนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ คลิปอาจจะ มีสะดุดบ้างก็กด ถ้าไม่ทันกดดูย้อนหลังนะคะเพื่อนๆ ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ คลิปหน้าจะพาต่อตรงนี้นะคะ